แม่หมอ
ท่านหัวหน้าเผ่า
เออเออเออ
ตึ อุบะอุบะตลึตลึอุบะอุบะโอ้ยซี่โครง
เออเออ เออระวังซี่โครงด้านซ้ายเลยเด้อ
โอ้
มันจะเป็นด้านขวาอีกเด้อแม่หมอ
เอาข้าลืมตัวไปแม่นาย
แม่หมอ มือนี่เป็นมือเตรียมการบูชายัญ
ข้า
ว้า
เราให้คนในเผ่าของเรานี่ ออกไปยังหัวเมืองท้ายบ้าน เพื่อไปตามหาหญิงสาวพรหมจรรย์
โอ
สวัสดีครับพ่อครับแม่
้
จ้ะ
ตอน
อ้าว แล้วหญิงพรหมจรรย์
<laughs>
ที่เจ้าเฝ้าไว้ อยู่ใสกันนะลูกมันสิเลยเวลา ที่
นี่จังไดล่ะครับคุณพ่อคุณแม่
เลิกงานแล้ว
จังไดเผาเฮากับบ่มีวันสูญสิ้นไปแท้แน่นอน
อ้าว หญิงพรหมจรรย์มือว่านถึงเห็นเป็นน้อยๆ
พ่อครับ เมื่อคืนเนี่ยผมเอาเขาเอาน้ำให้กินก็เลยอ้วนเลยพี่เป็นธรรมดา
โอ
ไว้
และที่สำคัญนี่จัดเว้นย่ามเฝ้าตลอด24
้
ชั่วโมง
คันสิอ้วนไว้ป่านนี้มันแม่นมึงบงติลูก
เจ้าทำได้ดีมากเลือดบริสุทธิ์ของแม่นางก็นี่ ต้องบูชายัญเพื่อพิธีบ้านเราเท่านั้น
เอาละ ถ้าจักสันเอาแม่นางคนนี้ คืนมาแทนทำพิธีให้แม่หมอเดี๋ยวดิ
มา เข้ามา
<laughs> พอใจเราเหลือเกิน
จับไปจับไป
แม่หมอ ถึงเวลาเลิกงามยามดีหรือยังเนี่ยฮะพระจันทร์เริ่มจะเต็มดวงแล้ว ถ้าหากว่าแม่หมอพร้อม
อีกอึดใจเดียว อีกอึดใจเดียวเท่านั้น เลือดบริสุทธิ์ของแม่สาวคนนี้
เอาละ หาจังสัน เปิดผ้าปิดหน้า ขอแม่นางคนนี้ออกเพื่อทำพิธีเดียวนี่
ทหารเปิดพระ
เปิดออก
โอ้
เฮ้ย
โอ้ my god
เอ้า
ใช่
นี่มันคนละคนนี่เหรอ
เฮ้ย นี่มึงเป็นไผ่เนี่ยฮะ
อะไร
ฮะ
อะไรวะ
อะไร
มึง เป็นหญิงบริสุทธิ์ที่กูจับมาเป็นบ่
ใช่
โอ้
ใจเย็นๆเดี๋ยวแม่เฒ่าจะพิสูจน์เอง ว่ามันบริสุทธิ์จริงหรือบริสุทธิ์ปลอม
บริสุทธิ์เลยไหมหมอ
โอ้
แม่หมอ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะแม่หมอ
ท่านหัวหน้าเผ่า
อาจตายได้นะ
เป็นไอ้เกป้าใส่ไหนปะ
เป็นไดเป็นไดเป็นไดหอมมันบ่หอมมันบ่หอมมันไม่หมอหอมแห้งๆบ่
บริสุทธิ์เป็นบ่แม่หมอ
หอมมันบ่
โอ้
บริผ่านมือชายเป็นบ่
บ่เคยผ่านมือชาย
นานมาแล้วบ่เคยผ่านมือใช่
แสดงว่าผ่านตะมือเจ้าของ
ถูกต้องที่สุดข้ารู้ข้าเห็นดวงดาวบอกข้าโอ้ my god
นี่ อย่าทำไปเล่น ผู้หญิงคนนี้บ่แม่นผู้หญิงบริสุทธิ์และก็บ่แม่นเด็กสาวคนหมู่บ้านนี้ แล้วเด็กน้อยคนหมู่บ้านนี้ไปใส่กันไปตามหาเดี๋ยวนี้
ไปตามหามา
โอ้
ไปตามหา
เฮ้ย
พิธีการจะเริ่ม
มาเดี๋ยวนี้
ไปเร็วๆ
ขึ้นแล้วพิธีการจะเริ่มขึ้นแล้ว
ใครเป็นคนจับไป ต้องไปตามหามาเดี๋ยวนี้
กูเดี๋ยวไปวะ
มันอยู่ใส่ว่ามันอยู่ใส่
เลือดหญิงสาวบริสุทธิ์เท่านั้น พระจันทร์จะเต็ม
ไปตามหามันคงหนี
ใส่ละ
ดวง
ไปบ่ไกล
เฮ้ยเร็ว
พระจันทร์จะเต็มดวงวิบัติชิบหายจะเกิดขึ้นกับชนเผ่าเรา
อ้าว นี่จะไปจับชายใหญ่แม่เห็นอย่างไรฮะ
เฮ้ย นี่ พ่อกับแม่ นี่ละ หญิงบริสุทธิ์ ที่พวกผมจับมาได้คือคนดีเลยครับ
แม่นครับ
ไปจับมาทำพิธีเดี๋ยวนี้
ไป
ใช่ไง
แบบนี้
สิมาบริสุทธิ์อีหยัง
เอา
ก็จับมาเมื่อวานเจ้ายังบริสุทธิ์อยู่ไงไม่สาวน้อย
ก็ตอนนี้มันบ่บริสุทธิ์แล้วไง
ฮะ
ถึงชะไหนถึงเป็นเช่นนั้นใครทำไม่ดีไม่ร้ายแก่เจ้า
จะมามึงรวมเพลงกับเขาเหรอเด้อ
เราเอง
เฮ้ย
ใช่ไง
โอ้
เป็นยังเจ้าก็ทำพิธีเสียแบบนี้ฮะ เจ้าไปทำให้หญิงสาวคนนี้เสียบริสุทธิ์ได้จังไหนกัน
แม่น
พ่อเองก็รู้ว่าชายใหญ่มากินเนื้อดิบหรือซอยจุ
เอา
แต่เมื่อคืนนี้บ่สามารถหาซอยจุได้ ชายใหญ่ก็เลย จุกับน้องพญา
ไอ้แย่ของเจ้าทำผิดกฎ
ทำเสียพิธี
ทำผิดกฎวิบัติต้องเกิด
ถ้าหากว่าพ่อที่บูชายัญเขาคนนี้แล้วก็
มึงเป็นหยังนี่
เป็นยังไง
เป็นหยัง เป็นหยังใช่ไงคือ
เป็นยังไง
โอ้ยกำลังออก acting แหม
โอ้ขอโทษหัวหน้าขอโทษค่ะขอโทษ
ถ้าหากว่าท่านพ่อจะบูชายัญ น้องพญาคนนี้แล้วก็
เป็นยังไง
แสดงว่าเจ้านี่ หลงรักผู้หญิงคนนี้เข้าไปแล้วแม่นบ่นี่ฮะ
ไม่ได้หลงรักใช่ยรักเขาเต็ม
รักเขาเต็มเต็ม โอ้ชอบ
ท่านหัวหน้าเผ่า
ถ้าหากว่าท่านพ่อพระเมตตาท่านพ่อก็ลองคิดย้อนกลับไปตอนสมัยท่านพ่อมักกับท่านแม่ใหม่ๆมันมีผู้ใดหามได้ยุติคนหักกันนั่นหือ
เอาละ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 ฟังเรา ถ้าหากว่าผู้หญิงคนนี้ บ่บริสุทธิ์สำหรับงานนี้มันก็คงสิบูชายัญไปบ่ได้
บ่ต้องเสียใจพ่อ
ฮะ
เดี๋ยวว่าฉันจะยอมเสียสละชีวิตเป็นสาวพรหมจารี
อ๋อ
ฮ่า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 
ท่านหัวหน้าเผ่า
ฮารู้
ท่านพ่อ
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าพิธีการบูชายัญบ่เริ่มขึ้น
ไม่ไงไม่ไงไม่ไง
ยัง ให้กูเล่นนะ
ไอ้ฟังเราบอกว่าเราจะออกอย่าง
เจ้า
อีผีมึง
บ่เจ้าบ่เมียเจ้าบ่เมียที
อย่าเป้าไอ้เราบอกก่อน
เจ้าบ่เมียทีไง
กูสร้างแต่เอาโดนฟื้นพญาไทมาเล่นแล้วเดี๋ยวนี้ เอาว่าไป
ถ้าหากวิธีบูชาวันของเผ่าเฮาบ่เกิดขึ้น เผ่าเฮาสิล่มสลายพิบัติสูญสิ้น
โอ้ย
แต่ว่า อีกครั้งที่สอง
ตีนกูอีแล้วสู้
วางเสื้อเจ้า
มันมีพิธีแก่อยู่
มีพิธียังไม่บอกฮะ
พิธีแก่หลังจากการวิบัตินั้นก็คือ ชายใหญ่ กับแม่หญิงสาวที่ไม่บริสุทธิ์นี่ ต้องอุ้มกัน หมุนตัวสามรอบ
เอาหัวจะวินนะสู
โอ้ย
ถ้าเจ้าทำบ่ได้ เผาเขาก็ต้องวิบัติ
นี่พี่ทำรถ
นี่ แม่หมอ
เหรอ
แม่หมอสุนัขจิ้งจอกฟังเราก่อน
ยังไม่มองสุนัขจิ้งจอก
ต้องการหาผู้ยิ่งมาบูชายันคนที่บริสุทธิ์ ทั้งที่ในเผ่านี่มันไม่มีไผบริสุทธิ์แม้แต่คนเดียว แผนการนี้หรือว่าวิ พิธีนี้มันเกิดขึ้นได้จากไหนผมย้อนแย้งจังเลย ผมถึงจะถามแม่หมอว่า คิดจังไหนจะเสียหาคนบริสุทธิ์มาบูชายัน ทั้งที่แม่หมอเองก็ยังว่าบริสุทธิ์
ถึงในเผ่านี้สิบ่มีคนบริสุทธิ์
เป็นยัง
แต่น้องชายของเจ้าคนนี้ก็ยังบริสุทธิ์อยู่
โอ้ย
เอาละเอาละ
ไม่ต้องพูดเลยกินมันออก
อ่อนซ่อนซาดอ่อนซ่อนซาดมาดู
เราจะต้องทำพิธีเช่นเดิม แต่สิทำพิธีแต่งงานให้ลูกชายใหญ่เรา กับผู้หญิงคนนี้ ส่วนหญิงพรหมจรรย์คนนี้
หาทีม
ไซมอน เอาไปพิสูจน์พรหมจารีเดี๋ยวนี้
ม่อน เดี๋ยว กูถามนะมึงจะได้การเส้นเก่งไหมคือมันหลินมันหลิน
ไอ้
สองสั้นพูดได้นี่
ไอ้ตอนเจ้าตั้งกฎอะเจ้าบ่ได้บอกว่าห้ามใส่กางเกงในขึ้นมาเลย
โอ้ย มันที่พระเจ้าซ้อมเต้นเหมือนมือมัน
อย่าไปบอกมันด้วยฮะมันซื้อแต่ได้นี่มือรุ้นมันปลาหำคุณเนี่ย
เห็นไหมนี่บอส
ฮะ
คุย ไอ้บอสคุยได้นี่
ยัง
คุย
ไนจีเรียเลย
ไนจีเรีย
เอา
เว้ย เจ้าจะเริ่มพิธีได้หรือยัง
เห็นยังก่อน
เต็มดวงแล้ว
แม่หมอ
เดี๋ยวจ้าแม่หมอ
มาสัวมันยังแม่หมอถือองค์ลงผู้ดังปึ้งกูหัวเขาได้ไหม เอาจังไหนก่อน ให้จังไหนก่อน
เจ้าต้องอุ้มแม่นางคนนี้
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว บ่ได้ใส่กางเกงซ้อนมา
โอ้ยเขาว่ามันเก่งก่อนดอก
โอ้ย
ถอดบ็อกเซอร์ให้น้องเดี๋ยวนี้
ไอ้ให้ยืมบ่
แมน
บอต้องไปให้ยืมลูกนั่นแหละคือจุดขาย
ใช่แล้ว ในเมื่อที่พวกเจ้า
ไม่เราก็หวงเขา
รักกัน ได้เสียกันไปแล้วเจ้าต้องให้กันอุ้ม
เอาสิ
ไม่เช่นงั้นเผาจะวิบัติ
พยา ไอ้สองมือปิดมองกลางๆไหม
เ
ออ
เบิดเรื่องมักซื้อแต่ไพ่ง่าย
ต้องป้องกันไว้ยังใช่ไหมลูก
เนาะ
ให้ปิดเองบ่ได้บ่
ไอ้จะปิดให้
มืออีหลามันน้อยมืออายใหญ่ปิดหุ่มพอดี
เบิ้งเสียดายเบิ้ง
เอาอุ้มมาดิดูแลน้องเด้อ
เอาแล้วไปดิพ่อตุ้ม
งานนี้ห้องหาพ่อมา
หามาเป็นเด็ดขาด
เจ้าหน้าที่
อะไร
ประหาร
เขาจะประหารเจ้าเลย
คนเลี้ยงดิ
เร็วๆเขามันจะมาทันการ
ไล่นาไม่ต้องเรียนเรื่องนี้หรอกเนอะ
ไล่นาใช้คืออะไรสุดท้าย
มีอีกอะไร เอาเรียนเรื่องแม่นาคใช่แล้วเป็นตอนแม่นาคคลอดลูก
ไอเอาดี
หนึ่ง
อุบะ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  อุบะอุบะอุบะโอ้ บลึกกึกกักโอ้
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรา ใครว่ามั่นใจดอก นี่
มาใส่อีหลี
ยาถั่ว
เอา อุ้มกูเทศก็ได้
โอ้
บอบอบอ
ปาด
โอ้ยนี่เนเสียหนู
บอบอบอเอองสิ
เขาเก็บได้ด้วยล่ะ
เอาไหนไอ
ให้น้องใส่ส่งซะขอจังสิอุ้มได้อะ
ใช่แล้ว
เปลี่ยน
เม็นขีตะเล่ผู้ใดสัว
บักไส้บอล ไม่ใช่กินขี้ตะแล่แน่นอน
มึงไปโอ้ยเนาะ
เอาแขนมัด
เฮ้ยมีหอดการเปลี่ยนผ้ากันไปแล้ว
จ้อยจะเจียกออก
เอาให้สมจริงสมจัง
เอานี่
ไอ
เธอเดียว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 ขอเธอเดียวเท่านั้นละเจ้านั้นบ่ให้ฉันกะบ่เอาขอแค่เจ้าเธอเดียวเธอเดียว เธอเดียวเธอ
กางเกงไม่ใหญ่คักเดี๋ยว
ยากคือเราอุ้มจักบัตรซะได้หรอ
เออมาแม่
โอ้สูมืออีลิ
เก่งอีหลีเนี่ย
เก่งอีลิ
เอาเลยไปที่เลยไปที่
โอ้ ขี้ตะแล่หอม
กลัวเต้าผู้ดีหรอกวะ
เห็นบ่นั่นเห็นบ่ เห็นอะไรเกาะ
หมุนตัว
ฮะ
หมุนตัว
หมุนตัว
แมนลอยรอบ สามรอบ
ลอยรอบ
วินนา
เพื่อทดสอบความอดทนของเจ้า
โอ้ยวินอีหลี
ว่าเจ้าจะดูแลหญิงคนนี้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมอเดี๋ยว
ครับ
ดนตรีบ่ได้ มันต้องเอาดนตรีแบบ
ไอไว้บ่
แม่นเอาไหม
น่ารักน่ารักแหมดนตรีแบบ
เอวเคสละบาทเนี่ยไอจะเต่าคนแก่
หมุนดนตรีแบบบ่แมน
โอ้ย
หมุนแบบสวีทสวีทแหม
มันมาเปิดตัวหมอโค้งนี่แต่ยัง
นกเนี่ยนี่บ่แม่นแบงค์นนทชัย
โรแมนติกแมงบ้าแบบนี้
ไออีกรอบนึงแบบโรแมนติก ว่าสันเผาเฮาสูญสิ้นสลายไปในพริบตา
หัวหน้าซะก่อนเศร้าอยู่ห้าภาพอยู่
เฮาเป็นชนเผ่าที่แกร่งที่สุดในโลกเลย
ใช่แล้ว
ที่รัก
จ้า
ก่อนที่เขาอุ้มน่ะเขาขอกำลังใจในเดบอ
พอตุ๊
พ่อ
มาอีกแล้ว
พ่อละนึง
เอา แม่เอาแล้วไปนอนเนี่ยเราคืออยากนอนพ่อแม่บอก เปิดแอร์ไว้ให้เราไหมในห้องไหม เอาพอไป
บ่เห็น พ่อบอกว่าบ่เห็นพุ่มไม้บังอยู่เอาเลยลูก
เอาดีๆแล้วเล่าอีหลีนี่พยตุมแล้วคนจริงดิ
อีแม่หมอนี่เมาไปกระท่อมเร็วนี่กว่าเดี๋ยวนี้
พระเอกมิวสิกฮะ มึงคือรู้ปะ
แม่เอาลงไป
เอ้ยคือเนาะ
หันหลังหันหลัง
ถ้าคนจริงโอวัลตินต้องละลาย
ไม่ได้หอมนี่นะพอว่างั้นนะซื้อ
เออ จ้องตา
จะได้อีก
จ้องตา
ก็หมุนตัวจ้องตา
ไอ้ต้องจ้องตา
นี่ไอ้รอบเดียวพ่อ
เป็นแต่หนักเนาะ
จุบหน้าผากเดียวนี้เร็วเขาผ้าจะพิโรธแล้ว จุบหน้าผากไปแล้ว
จุบแล้ว
ใส่อีกวะ
ฮันเสียจูบปากให้เขาห้องรถซะทีนี้
จังสันละที่ข้าต้องการ
ว่าละก็ไป
อ้าว
ไอ้ มันสิบ่จบเลี้ยง
ท่านหัวหน้าเผาเจ้าอยากให้ลูกชายเจ้าเฮ็ดจังไหนเล่า
พอแล้ว
พอแล้วบอกโอ้ย
จะของคือบ่อุ้มเขาคือเขาเนี่ย
โอ้ย
เอา
คุณ เอิ้นรถพอแท็กตึงมาหับไปรถเขารุ่นนี้
มาสร้างกับหาหมองตายซ้ำสอง
โท
ท่านพ่อครับท่านแม่ครับ
อะ
หวังเซิ่งเจ้าอยากจุมพิษน้อง น้องพญาครับ
เพื่อนเรียกกูมากระสือนั่งเอกแล้วนี่
ไปไป
ไปแล้วทางปลอดโปร่ง
ไปแล้วบอก
หอมแก้ม
จะออกไม่อย่าง
เอาเลยลูก ในขณะที่พอเฒ่าพอโยเขาต้องจัดการลูกสาว
เร็วๆเขาจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ บะบะ
เอา
จะบ่ได้อยู่น้ำกันเนาะไอ้
ไม่เห็นคือปากกัดแต่บัดเนี่ย
เห็นหนาคือแมงสาบเถอะ
เอา
โอ๊ยไปยัง
เสียวสันหลัง
โอ้ยจะมาเตือนมันอย่างดอกน้องสู
ขั้นละไปบ่ฮะอันตุ้มเซียวตุ้มเซียว
เฮ้ย
ตุ้มเซียวบอกกันก็ได้เด้บ่ไปก็บ่ไปบ่ไปอย่างนี้ แต่ว่าหนาเป็นจะเข่งเข่งซะเด้ลี่ก็ได้
จุ่มพิษจุ่มพิษหอมแก้มหอมแก้ม
แอบดู ไพยามาตั้งแต่แรกแล้วคือแบบ ชอบไพยามากเลย
หนูก็ชอบหวังเซิงเจ้าเหมือนกันนะ
ไพยา
ค่ะ
ไพยา
ค่ะ
พี่ขอจุมพิษสักครั้งจะได้ไหม หันหน้าไปหากล้อง โอ้ย ไผ่ยา จะไม่ได้มาลัยนะไผ่ยา
เอาพวกเธอหอมหอมแก้มฉันจะร้องเพลงให้เอาดนตรีมา เอาดนตรีเมื่อกี้น่ะ
มา
ผีโลงเย็น ผีโลงเย็น
เฮ้ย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  บ่แม่น ผีโลงเย็นจังได๋
มันซึ้งนะเพลงนี้น่ะ
จะได้มันผีโลงเย็นจังไหนเดี๋ยวนี้แม่
มันสิซึ้งแบบไหนก็ได้จูบกันแหม
โอ้ย
ว่าผีโลงเย็นจังเลย
เอาไหม
เออ
ลุ้น หนูต้องเฮ็ดนำบ่
หมอนี่เขาท่าเขาบักต้าผู้ได้หนินี่ไหม นี่
เอาเฮ็ดไหมอาย บ่เหลือเลย
บ่เหลือเลยล่ะ
คุณซื้อหน้า
ความหล่อที่ข่อยขึ้นอดีตมาแต่น้อย หมดแล้ว
กูนี่นะคือพิงกี้นี่กูก็ยอดแย่ไปแล้ว
เดี๋ยว
บ่ได้ติ
เดี๋ยวพิงกี้ต่อ
มันแปลกติบ่
มันมาเป็นพิงกี้
เนี่ย
ผีตัวนี้